แต่นี่ก็จะให้เห็นว่า ในพระธรรมทูตในสหรัฐอเมริกาต้องขอขอบคุณคณะกรรมการรุ่นเก่าๆด้วยนะครับผมที่ว่า พยายามผลักดันให้พวกเราได้มีโอกาสได้สอบ พระอุปัชฌาย์กัน เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบาย ในสมัยก่อนผมจะบวชพระผมต้องนิมนต์โน่นนิมนต์หลวงพ่อวัดไทยขึ้นไป ก็สงสารท่านนะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมนิมนต์ท่านไป ผมส่งตั๋วไปถวายท่าน แล้วผมบอกว่าหลวงพ่อนะมันไม่ เครื่องไปลงที่ซีแอตเทิลเลย แต่ว่าวันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นไงทำไมเครื่องไปลงที่ออริกอนก่อน ผมเลยตามหลวงพ่อกันหลายชั่วโมงกว่าจะเจอตกใจมาก เพราะว่าแล้วท่านก็บินรูปเดียว และท่านขึ้นไปรูปเดียวไปบวชพระสันติธรรมโมตอนนั้นนะครับ และตกลงว่า พอเครื่องไปจอดที่ออริกอนท่านก็ลงที่ออริกอนเลย ท่านลงก็ยังโชคดีว่าทางสายการบินมันให้ต่อเครื่องเล็กไปที่ซีแอตเทิลแทน ครับ ก็ในสมัยก่อนก็ต้องเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอได้มีโอกาสได้สอบกันเราก็กระจ